เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริษัทโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบราน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้แทนผู้บริหาร ผู้แทนคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย อาจารย์บุคลากรและนักศึกษา ได้เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ เก้า ปี ก้าวสู่ปีที่ สิบ ของเพจอีจัน ภายใต้แนวคิด Win Big Together พลังแห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แนวคิดดังกล่าวสะท้อนการเติบโตอย่างเข้มแข็งและมีคุณภาพของเพจอีจัน ในฐานะสื่อออนไลน์ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม และสร้างพลังร่วมแก่ประชาชนทุกกลุ่ม ภายในงานซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกามีการจัดแสดงบูธนิทรรศการ นำเสนอเรื่องราวการดำเนินงานของเพจอีจัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปีที่ เก้า พร้อมนำเสนอเบื้องหลังความสำเร็จที่เกิดจากการสนับสนุนของสังคม และผู้ติดตามทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง งานดังกล่าวยังมีกิจกรรมเพื่อสังคมที่หลากหลาย อาทิ กิจกรรมเชิญชวนร่วมบุญ ระดมทุนการศึกษา เพื่อช่วยนักศึกษาขาดแคลนทุนทรัพย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ บูธโรงเรียนเด็กพิเศษจากมูลนิธิเพจอีจัน นำเสนอผลงานโรงเรียนเด็กพิเศษหัวหิน ซึ่งก่อสร้างสำเร็จแล้วเป็นแห่งแรก การประชาสัมพันธ์โครงการระดมทุนเพื่อสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษทองผาภูมิแห่งที่สอง เพื่อเป็นสะพานโอกาสทางการศึกษา ให้แก่เด็กที่มีความต้องการพิเศษ บูธรับบริจาคของขวัญจำนวน ห้าพัน ชิ้น เพื่อส่งต่อกำลังใจแก่เด็กๆทั่วประเทศ และกิจกรรมทำบุญร่วมกับมูลนิธิเพจอีจัน พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกพิเศษสำหรับผู้สนับสนุน การเข้าร่วมงานในครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมมือที่ดีระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับหน่วยงานสื่อสร้างสรรค์ พร้อมทั้งตอกย้ำพันธกิจของมหาวิทยาลัยในการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคม และสนับสนุนให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ในการเรียนรู้นอกห้องเรียน อันจะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของบัณฑิต ให้สามารถรับใช้ท้องถิ่นและสังคมได้อย่างยั่งยืน